เอาใหม่ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับคุณโบ๊ทคุณโต้อีกเช่นเคย ไอหมูฮ่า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 
ไอดี
วันนี้ก็มาเล่น map อะไรอะ Area 51เฮ้แฮเบคอน
ตุ๊กปัญญา
แมปปัญญาอ่อน
map ปยอ
แบบประโยชน์
map โสอุ้ยเชี่ยปืน
ตรงไหน
โอ้
เจอกูไอ้เหี้ย
โอ้
อุ้ย
ลูกซอง
ไม่เหลือ
ปืน
อะไรอ่ะ
โรงอาหาร
มี
โรงอาหารมีปืน
เหลือ
กูมีลูกซองเว้ย
เป็นไรครับ
เป็น
เป็นคนที่เขาไปแล้ว
นี่เล่นก็เล่นคำคมบ่อยจัง เฮ้ย
คุย
เฮ้ย มึงเล่นคำหยาบขนาดนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เฮ้ย ใครเอากูไม่สัตว์
เอากูไม่เฮีย เอากูไม่ มา เราต้องไปไหนอะ ผีอยู่ไหน กูจะยิงไว้ไง ให้ตัวทะลุไปเลย เลยไอ้โบ๊ทเป็นวะ เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้โบ๊ทไม่ได้เป็นไอ้โบ๊ทอยู่กับกูตอนแรก
เมื่อกี้กูยังอยู่กับไอ้แก่มึงเลยเหี้ยนี่
บอสอยู่เนี่ย
โบ๊ทมึงเล่นคำหยาบเยอะเกินโบ๊ท
ไม่ได้ครับแฟน
เอ้าคือตอนนี้คือมึงแยกไปคนละทางกันแล้วเนี่ย เออเขายิงเหี้ยอะไรกัน พอผมตัดมาแล้วผมก็ยังไม่เจอผีแล้วใคร
นี่
แย่งปืนกู
เปิดพาสุโลปิดเลยด่วน
โอ้มึง สัตว์เหี้ยเดี๋ยวกูสั่งแบนเกมนี้แม่ง
ๆมึงมีตังค์ไหมล่ะมีตังค์ก็สั่งแบนเลย
นี่ไงกูได้แต่ปืนพกเนี่ยกูเบื่อ Desert Eagle ละไอ้เหี้ย
เอ้า
แล้วกูไม่เหี้ย
ดกน้ำโชว์เลย <laughs> ดกน้ำโชว์
ไอ้เหี้ยกูทำ damage ได้สูงไหนเหี้ยกูดีไหมล่ะ
ทำไมมันตายเร็วจังวะกูยังไม่เจอผีเลย ปะท่อมึงจริงหาป้อ 1,400 damage
ไปบอสบอสก็ต้องไปทำธุระไปแล้ว
โอเคงั้นเราก็เหลือแค่สองคนสินะบุ๊ท
ใช่ใช่ ใช่
Goodbye bro You are survival แล้วกูมาเกิดคนเดียว
แล้วกูมาเกิดกับไอ้เหี้ยโตไม่ใช่แล้วผมมาเกิดกับไอ้โต
อุ้ยไอ้เหี้ย หน้าไม้ ห้องลงอาหาร ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเจอกูแน่ไอ้สัตว์ มีไหน แล้วกูมาเกิดชั้นนี้คนเดียวเนี่ย
โอ้ ทำไมปืนไม่เกิดอ่ะ
โคตรดี มาห้องโรงอาหาร
กูได้แต่ Desert เนี่ยกูเบื่อแล้วเนี่ย
มาห้องโรงอาหารดิ ไม่เจอเลยว่ะ เจอแค่หน้าไม้อะ
โอ้
โคบา
ยหน้ามันก็โหดอยู่แล้ว
โคบา โคบาเหี้ยเลย โอ้มีคนมาเอาหน้าไม้แล้วโบ๊ทเสียดายด้วย
เฮ้ยเหี้ย อ๋อแม่มึงไอ้สัส
ไอ้ ทหารอันดามันเมื่อไปดูในห้องสารเคมีวะ สารเคมีไม่มี เฮ้ยเลิกเปิดพัสโลดิช่องกูไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะเอ้ยใครเนี่ย คิดว่ามึงมี M16 แล้วมึงเก๋ามากเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย กูใช้ Desert Eagle ทีไรกูไม่ชอบอันนี้ทุกที
อะไร
เหี้ยมึงไม่เอาปืนให้กูเลย
ใครเนี่ยมึงผีปลอมตัวมาใช่ไหมตามกูมา ไอ้เหี้ยทหารผ่านศึก แต่ละคน เบื่อเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็แขนไม่เท่ากัน
กูคิดว่า Desert Eagle ไม่เพราะผมคิดว่านะ Desert Eagle อะ โคตรโคตรโชคร้ายอะ ไม่เห็นปืนเลย
เขายิงกันตรงไหนวะ
โชคร้ายจัดเลย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเทลดอร์เทลมึงปิดประตูหาพ่อว้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ย ดกน้ำโชว์เลยกู โอ้ยไอ้เหี้ยโดน jump scare ไปเต็มกู
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โดน jump scare ไปเต็มเลยกูไอ้เหี้ย
ยังไม่ทำอะไรเลยมีแต่คนโหดไอ้เหี้ย คนโหดทั้งนั้น
ใครมันชื่อคูณหนึ่งคูณวะ x x 1 x
ไอ้เหี้ยแบนแม่งอย่างเหี้ย
โอเคโอ้ยเหี้ยกูนึกว่ากูจะเกิดคนเดียวอีกแล้ว
กูเกิดคนเดียวอีกแล้ว
นี่เกิดคนเดียวดีนะเว้ย <laughs> จะได้หาของ ตอนนี้ไม่มีใครมาเปิด
เฮ้ยลงหาเจอปืนเจอปืนเจอปืนลงหามีปืน
มึงอยู่คนเดียวใช่ไหมโบ๊ท
ใช่
โอเคกูไปเอา
อีกห้องนั้น
มีแต่ว่ะอุ้ย M16 ไม่ใช่ M16 ดิ M4A1 เดี๋ยวกูจะเรียก M16 อ่ะเรื่องกู
เขายิงกันที่ไหนอ่ะ
ด้านล่างมั้งน่าจะด้านล่าง อุ้ยไอ้เหี้ยชักกี้
มันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย แม่งขึ้นมาหากูเลยไอ้เหี้ยมันขึ้นมาข้างบนโพส ข้างบน
ข้างบนไหน
ตรงที่มึงเกิดอะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้กดยิงเลย
ถ้าไปดูในคลิปนะมึงจะเห็นทักกี้แม่งเอาเป้าแม่งกระโดดแล้วมันเอาเป้าของมันอะมาชนหน้ากูไอ้เหี้ยต้องไปดูในคลิปนะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แม่งกระโดดเอาเป้ามาชนหน้ากูไอ้เหี้ย
ไอ้
ชักกี้มันเกลียดไอ้เหี้ยชิบหายเลย ไอ้เหี้ยแล้วกูไปคนแรกด้วย ไปคนแรก
กูเนี่ยแหละเป็นคนกูเนี่ยเป็นคนที่สองไง
ทำไมชักกี้มันเถื่อนอย่างวะ
คักกี้แบบโคตรโหด
ไอ้โคตรเถื่อนเลย
โคตรเถื่อน
แม่งกัน
ใครมันทำ damage ได้หอยพ่อมึงตาย
โอ้ยเหี้ยกูว่าแล้วใครเป็นไอ้เหี้ยไอ้ทหารพันศึกเอ้ยแล้วกูว่าอยู่ทำไมกูถึง ได้ไม่ค่อยถนัดกูเลยเปิดชิปล็อก
เออว่ะก็ว่าแล้วทำไมไม่ถนัดเรื่องเปิด ขอโทษด้วยนะครับคุณดูที่ผม เผลอพูดคำหยาบคายแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ว่าไม่น่าเผลอ โอ้อะไรเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวไม่เท่ากันไอ้ที่ตัวไม่สมส่วน ตัวเล็กขายาวแขนยาว หัวโต
แล้วผมเกิดคนเดียวอีกแล้ว
ห้องเดิมใช่ปะ ไม่ใช่ห้องเดิม
ไม่อะไม่ใช่ห้องเดิมมันเป็นห้องโรงเก็บของ
อ้าวเฮ้ยเกิดคนเดียว จริงแล้วถ้าเรามีแค่ปืนพกเราก็แต่ถ้าเรามีแต้มพอเราก็ไปทำปืนระเบิดได้จบ
เฮ้ย เฮ้ยเจอ snipe เฮ้ย
เล่นยากนะ
แต่ไอ้ทหารผ่านศึกมันเก็บไปแล้ว
เล่นยากนะสไนด์
มันเล่นยากแต่ผมอย่างน้อยผมก็มีปืนพกอ่ะ นี่ไง เฮ้ยเขาเห็นตัวเหรอ
1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4เจอแล้วไอ้เหี้ยกูเจอยิงกันเต็มเลยนะ ยืนอยู่กันเต็มเลยนะตรงนั้นน่ะ
มันอยู่ไหน
ในห้องนี้เหรอ
นี่กันตรงไหน
ในห้องนี้เหรอ
อ๋อ ห้องนี้
ถ้าในห้องนี้ก็น่าจะหุ่นยนต์มั้ง ไม่ใช่ดิ
เอามีคนเก็บปืน เฮ้ยปืนปืนปืนดูไปคนนี้ดูไปคนนี้ไปคนนี้
ถ้ากูก็ต้องเล่นแค่ปืนพกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปทำปืนระเบิดก็ได้
มันอยู่ไหนมันมีใส
ผีอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างหลังพี่บอสอะ
เออ อุ้ยเชี่ยเขายิงกันเต็มเลย ได้ยินเสียงเมื่อกี้รัวๆ
เขาอยู่ที่ไหน
เขายิงกันตรงไหน
แถวนี้แหละเออกูว่าเออผมว่าแล้ว
กลัวละ กลัวแล้วว่ามันไม่มี มึงไปยิงกันส่วนไหนของแมป อุ้ยเชี่ยมึงใครเนี่ย
นี่ไงอ๋ออยู่ตรงนี้
โบ๊ทเหมือนตอนนี้คือมึงไปคนเดียวอะ เหมือนมึงไปคนเดียวอะ
ไม่ผมมากับเพื่อน
อ้าว ชิบหายละ ท่อ อ๋อเจอละห้องไหน ห้องนี้เหรอ ห้องหุ่นยนต์ไม่ใช่มันยังไม่มีใครเปิดเลย เสียงไกลมากแต่กูไม่รู้ตรงไหน
เออเสียงใกล้มากอะ
มันก็เหลือแค่ห้องเฮียเนี่ยที่มีประตูเปิด ทิ้งไว้ โอ้ยพวกเลวเปิดประตูไม่ปิด สิ่งนิสัยวะ
โอ้ยเจอ
ตรงไหน
มันจะเป็นที่ห้องอะไรสักอย่างนึงอะ
ขอบคุณมากที่บอกแต่ที่หลังไม่ต้อง
อ๋อไม่ใช่มันจะเป็นห้องเกิดอะห้องจุดเกิดอะ
เกิดจุดเกิดมีอยู่ไม่กี่ห้อง3อ๋อเจอแล้วไอ้เหี้ย มึงยืนกันแต่
เอ้ยเขารอกันขึ้นลิฟต์ แปลว่าเขาแปลว่าอยู่ด้านล่างเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่สม
พี่วอขึ้นลิฟต์ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ไม่สมส่วนไอ้เหี้ยมึงดูเนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยนี่ดิไม่สมส่วนเอาเข้าดึกเข้าทันด้วยไอ้เหี้ยนี่ไม่สมส่วนเลยมึงดูดิ
ขึ้นมา
ไปกูมีปืนพกกูสู้อะ
อ้าวสวัสดีเอ้าเมื่อกี้ผมเจอทหารผ่านศึกเฮ้ยห้องอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก
เอ้า
อ่ะ
<laughs> กูยังไม่ทันได้ยิงเลย ใช่ก็
ไอ้ที่ห้องหลังภาศึกมันยิงจากไหนวะ
โอ้โหมึงไปเอา damage มันจากไหนนะ
กูรู้เลยกูรู้เลยกูรู้เลย
คือผีมึงยืนนิ่งให้มันยิงเหรอผีมึงยืน
ไม่อะตอนนั้นคือไอ้ทหารผ่านศึกมันน่าจะลงไปด้านล่างแล้วหลังจากนั้นมันก็กลับขึ้นมาด้านบน มันเหมือนจะมาบอกว่าเอ้ยผีอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมเปิดครับแป๊บนึงครับ
และกูเป็นผี
อ้าวผมเปิดคนเดียวเหรอ พี่ว่าเป็นผีวะ
ไอ้เชี่ยแล้วตัวไม่ได้แม่งวิ่งโคตรเร็วเลย Direct
อ้าวมีคนจะเปิดไปแล้วไม่เป็นไร
Direct เปิดประตูให้ฉันลงไปหน่อย แล้วหลังจากนั้นกูเข้าทางด้านหลังเลย หลังจากนั้นกูเข้าด้านหลังเลย อุ้ยชิบหายละขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่
แต่ใครอยู่ห้องอะไรวะ
ขอโทษครับพี่อุ้ยไอ้เหี้ยห้องนี้มีลูกซอง เหี้ย กลัวจัดเลยเหี้ยเมื่อกี้แม่งมีปืนเลเซอร์ไม่เอาปืนเลเซอร์ยัดหน้ากูเหี้ย
ว่าอยู่ไหนอะ
ไปเกาะกลางแล้วกูมาอยู่เกาะกลางแล้ว ชิบหายแล้วกูเต็มเลยจอมึงไหนเหี้ยชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นแหละผมไปตามมึงอะ
ว้าว เชี่ยชิบหายแล้วกู มึงบุกเข้ามา FBI เหรอไอ้สัส
กูทำ damage ได้แค่7
FBI เหรอไอ้สัส อย่างไรมันก็ติด top serv มาบด
เฮ้ย damage ของผมตอนนี้1,825
อุ้ยเชี่ยกบ
เอาสวัสดีพี่บอส
สวัสดีเจอกบด้วย
มันไม่เกิด
ไม่มี แหลกแล้ววะ
มาไปห้องไหม
ป่ะ
เราลงท่อปะ
เขายิงเหี้ยอะไรกันวะ โอเคดูแลตัวอะไร ซอมบี้ ได้ยินเสียงดาบ
แล้วซอมบี้มันอยู่ไหน เอ้าเรามาตรงนี้เฉย เอ้าพี่โก้
กูคือเอ้ยกูเจอแล้วเออไม่ใช่อันนั้นจบ
อ๋อเขายิงกันตรงนี้ปะ โอ้โหเขาขึ้นบนนั้นกันไปหมดเลย โอ้โห
โห เต็มเลย
นี่มันเป็นรูเหรอ
ไปทำปืนระเบิดดีกว่า
พี่บอสทำยังไงอะ
ตามข้ามาเอ้ามีไหนเนี่ย
กูอยู่นี่
สรุปคือกูมาคนเดียว
กูรู้อยู่กูรู้ห้องอยู่
อุ้ยเชี่ยปืนแต่แม่งไม่มี ไปทำปืนระเบิดครับผม
พี่บอสผมมาแล้วอ้าว โรงอาหารมีเอ้ยโรงอาหารมีปืนแต่เขาเก็บไปแล้ว
ทำปืนระเบิดนะผม
ทำยังไงอ่ะบอกมันจริงมันพีชนะ
เดิน เดินตรงไปแล้วก็เดินเลี้ยวขวา มาห้องเนี่ยมาห้องเนี่ยไอ้สัสมาห้องเนี่ย
ไหนวะเดินเดินตรงขึ้นนะ
มาห้องเนี่ยไอ้เหี้ยมึงขึ้นไปลงอาหารทำไม
ขึ้นขึ้นขึ้นบันไดนะ
ลงแมส เออเดินลงไปแล้วก็มันจะมีห้องนะ ห้องสุดนู่นเลยอะ
อ๋อ
แล้วมึงก็เดินหาเครื่องเอา ไม่บอกเลยเพราะเครื่องมันหาง่ายจะตายมึงเดินไปแค่นี้เจอละ
พี่บอสน่าจะ ทำยังไงผมทำไม่เป็น
เดินเข้าไปใกล้เครื่องแล้วมันจะมีรูปปืนหลักหลายอย่างแล้วมึงก็กดปืนที่มึงต้องการจะเลือกต้องขึ้นสีขาวเท่านั้นนะ ถึงจะกดได้ แล้วมันก็ต้องเสียบไว้ เพื่อทำปืนระเบิด ยิงระเบิดอะ
เอานี่ไงผมเสีย นี่ไงพี่บอสเสียไว้ นี่เสียไว้เลย
เจอแล้วกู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 เจอแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เกิดกูเกิดกูเกิด ขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์หนีมาขึ้นลิฟต์หนีไม่ได้ขึ้นลิฟต์หนี
ตรงไหนวะ
ขึ้นลิฟต์หนี
โอ้โห
มาขึ้นลิฟต์มาขึ้น
มันจะขึ้นไปห้องผมไหม
ไม่รู้ไม่รู้มันขึ้นลิฟต์มันขึ้นลิฟต์ไปไปไปก็เอาไอ้เชี่ยเอามึงยังขึ้นอีกเหรอเอามึงลง ตังกู
อ๋ออย่างน้อยกูก็ได้มา ไอ้ทหารผ่านศึกไม่ทำนี่ไม่ทำเหรอ
โอเคปิดคลิปแล้วปะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะขอตัวไปดื่มน้ำมะนาวละ ปวดคอเจ็บคอด้วย ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปผมนะ กดไลค์กด subscribe ด้วยไม่งั้นมันก็ผมจะพาคุณโบ๊ทไปเกย์คนที่บ้าน โอเคบาย